โรงเรียนบ้านโกตา ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล โดยมีนางสาวปุณณีเจ๊หนุ่ม เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโกตา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านโกตา เป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดสตูล ใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ เรียนรู้จากประสบการณ์จริง จนเกิดสมรรถนะที่สำคัญต่อตนเอง โรงเรียนบ้านโกตาได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้นวัตกรรม โครงงานฐานวิจัย สิบสี่ ขั้นตอน ในรายวิชาบูรณาการ ผนวกกับเทคนิคการสอน Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้
โครงงานฐานวิจัยเนี่ยเป็นการฝึกให้เด็กเนี่ยมีความกล้า กล้าที่จะพูด กล้าที่จะคุย กล้าที่จะคิดหาคำตอบนะคะ ก็จะเป็นพื้นฐานของความกล้าในการคิดแล้วก็หาคำตอบนำไปสู่การเรียนรู้อย่างเป็นระบบได้
โดยบทบาทของครูเองเมื่อนักเรียนไปเรียนรู้แล้วก็ทุกๆ ครั้งก็กลับมาสะท้อนหรืออภิปรายผลกับคุณครู คุณครูก็จะเป็นคนที่รวบรวมความคิดแล้วก็มาสรุปผลให้กับนักเรียน แล้วก็ค้นหาข้อมูล แล้วก็ไปเรียนรู้กับชุมชน เพื่อหาคำตอบ แล้วก็กลับมาสรุปข้อมูลจนเขาหมดข้อคำถาม โดยทุกคนนะครับก็จะมีบทบาทของตัวเองในแต่ละขั้นตอน ตั้งแต่เรื่องของการเตรียมตัวไป ลงชุมชน แล้วก็กลับเข้ามาออกเข้ามาสรุปข้อมูลที่โรงเรียน โดยนักเรียนของเราเนี่ยก็จะเตรียมข้อมูลทั้งหมดทั้งเทอมทั้งปีการศึกษา รวบรวมกันมาจัดบูธมีการนำเสนอบนเวทีให้กับผู้ปกครอง คุณครูผู้ทรงคุณวุฒินะครับจากหน่วยงานต่างๆ ได้รับชมและก็ผู้ทรงคุณวุฒิและก็ผู้ปกครองนะครับทำหน้าที่จุดประกายความคิดตั้งคำถามให้เด็กๆได้ฝึกตอบคำถาม ซึ่งเรื่องต่างๆที่นักเรียนเขาไปเรียนรู้มา เขาสามารถถ่ายทอดได้อย่าง ชัดเจนพูดด้วยความเข้าใจ
รู้สึกสนุกค่ะ ได้ขึ้นเวที ทุกปีเลยค่ะ นี่ก็เป็นปีที่ห้าแล้วที่หนูได้ขึ้น ขึ้นห้าปีแล้วก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยค่ะ คุณครูได้ถามแล้วพวกหนูได้ตอบค่ะ ได้ความรู้เพิ่มขึ้น วันนี้กรรมการก็บอกค่ะว่าให้นำสิ่งที่เราทำตรงนี้ไปต่อยอดไปเรื่อยๆ อย่างเช่นออกแบบโลโก้ก็ออกแบบผลิตภัณฑ์ออกแบบลายเสื้อเพื่อไปขายได้เหมือนกันค่ะ ได้รู้ว่าน้ำยาล้างจาน สามารถทำได้อย่างหลากหลายค่ะ อย่างเช่นใช้ด้วย เอ็น เจ็ดสิบ ด้วยสูตรของมันเอง หรือเรา ทำด้วย พืชผลในชุมชนต่างๆค่ะ ที่เราทำพืชผลในชุมชน เพราะว่าอยากลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ ได้ ทดลองทำอะไรต่างๆที่เรา ไม่เคยได้ทดลองค่ะ ได้ความสามัคคีด้วยค่ะที่ได้ทำ เพราะเราต้องช่วยกันทำหลายอย่างเลย
นอกจากนี้ทางโรงเรียนบ้านโกตาได้จัดทำโครงการและกิจกรรมเสริมหลักสูตรให้กับนักเรียน อาทิเช่น กิจกรรม Robot and Drone กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน กิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์ ค่ายวิทยาศาสตร์ ค่ายภาษาอังกฤษ และค่ายคุณธรรมจริยธรรม ผู้บริหารและคณะคุณครูโรงเรียนบ้านโกตา ยังส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันในเวทีศิลปหัตถกรรมตามความถนัดของนักเรียน เป็นการฝึกประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง เหรียญเงิน เหรียญทองแดง หลายรายการ